วันที่ 8 เม.ย. 2565 วันสุดท้ายของการยื่นภาษีประจำปี 2564 ในส่วนของภาษีบุคคลธรรมดา ภงด 90 และภงด 91 และหากบุคคลใดเข้าเกณฑ์ต้องจ่ายภาษี แต่ชำระภาษีไม่ครบถ้วน ล่าช้า ละเลย หรือหลีกเลี่ยง ก็จะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้น และรวมไปถึงจะต้องมีเบี้ยปรับตามกฎหมายกำหนด รวมไปถึงถ้าหากไม่ยอมชำระเงิน ก็จะต้องรับโทษทางอาญาอีกด้วย กรณีชำระล่าช้าไม่ทันกำหนด จะต้องเสียเงินเพิ่มอีกร้อยละ 1.5 ต่อเดือน เศษของเดือนให้นับเป็น 1 เดือนของภาษีที่จะต้องชำระ กรณีเจ้าพนักงานตรวจสอบออกหมายเรียก และไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการไว้ หรือยื่นแบบแสดงรายการเอาไว้ แต่ชำระภาษีขาดหรือต่ำไป นอกจากจะต้องชำระเงินเพิ่มขึ้นแล้ว ยังจะต้องรับผิดชอบในการเสียค่าปรับดอกเบี้ยอีก 1 เท่าหรือ 2 เท่าของภาษีที่จะต้องชำระ กรณีไม่ยื่นแบบแสดงรายการภงด 90 และภงด 91 รวมไปถึงภงด 94 ภายในระยะเวลาที่กำหนด จะต้องระวังโทษปรับทางอาญาไม่เกิน 2,000 บาท หรือโทษจำคุกและปรับ กรณีจงใจแจ้งข้อความเท็จ หรือแสดงหลักฐานเท็จ หรือฉ้อโกง เพื่อหลีกเลี่ยง หรือพยายามหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากร มีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 2,000 บาท ถึง 200,000 บาท และสุดท้ายกรณีที่เจตนาละเลยที่จะไม่ยื่นแบบแสดงรายการ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากร มีโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ